สวัสดีครับ ผม NineT พาเที่ยว channel นะคะ วันนี้นะคะ ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ ว่ามาไหว้ศาลหลักเมืองกันต้องทำอย่างไร เช่นไรบ้างนะครับ ใครที่ไม่เคยมานะครับ ก็มาดูผมนะคะ วันนี้ผมพามาแล้วนะครับ มาดูกันได้นะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศ อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ อันนี้ข้างนอกนะครับ นะฮะ อันนี้คือทางขึ้นนะฮะ นี่เขาบอกให้กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ เราก็ถอดรองเท้าไว้ด้านล่างนะครับ ที่นี่เรียกว่าศาลหลักเมืองนะครับ นะคะ นี่ก็จะมีคนไหว้อยู่นะครับ แล้วก็พูดเสียงเบาๆนะฮะ ไม่รบกวนเขานะครับ นี่นะครับ เราเขียนนะครับ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองชลบุรีนะคะ อันดับแรกเราก็หยิบธูปก่อนนะครับ 9 ดอก เนี่ยนะคะ ผมก็นับธูปมาแล้วนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าตอนนั้นแต่ก่อนนะครับ ว่าเขาจะมีเทียนด้วยหรือเปล่านะคะ หรือว่าตอนนี้เขายกเลิกไปแล้วนะครับ ก็จะมีแค่ธูปอย่างเดียวนะคะ 9 ดอกนะครับ โอเคนะคะ เราก็มาทำการจุดกันเลยนะคะ ตอนนี้ผมจุดธูปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาอ่านนะคะวิธีการนะครับเขาบอกเนี่ยนะคะธูป9ดอกไปเคารพเทวดาฟ้าดินนะคะ ปัก3ดอกนะครับ แล้วก็หันกลับมาปัก ซ้าย3ขวา3นะครับ ปักข้างในไม่ได้นะคะ นี่เขาจะเขียนบอกไว้นะครับ ว่าเทวดาฟ้าดินก่อนนะครับ อันนี้คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอยู่นี่นะคะ อันนี้นะคะฟ้าดินนะครับ เราก็ทำการไหว้นะคะ อันนี้มีคำบูชานะครับ แล้วก็ท่องตามนี้นะคะเนี่ยนะครับ ผมก็จะท่องแล้วนะครับ ผมไหว้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาปักซ้ายนะคะ3ดอกนะคะปักขวา3ดอกนะครับ นี่นะคะซ้าย3ดอกนะครับ ขวานะครับ3ดอกนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาไหว้นะคะ ศาลหลักเมืองนะคะ3ดอกนะครับ